สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 16 ธันวาคมนะครับ ไปที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ อาร์เซนอลพบเซาท์แฮมป์ตันเริ่มเตะเวลา 1:00 ตรงตามเวลาประเทศไทยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลตอนนี้กำลังย่ำแย่นะครับ 12 เกมในฤดูกาลนี้ปรากฏว่าแพ้ไปถึง 7 เกมนะ เท่ากับว่าในช่วง 3 เกมหลังสุดทัพปืนโตเนี่ยแพ้ทั้ง 3 เกมรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่แพ้วูฟคาบ้าน 1-2 ต่อด้วยการบุกไปแพ้สเปอร์ 0-2 ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับและเกมล่าสุด เปิดบ้านแพ้ทีมเบอร์ลี่นะครับ 0-1 ตอนนี้เท่ากับว่าความมั่นใจของผู้เล่นอาร์เซนอลนี่แทบไม่หลงเหลืออยู่เลยนะครับ การกระตุ้นของมิเกล อาร์เตต้าดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลนะครับในช่วงหลัง วันนี้การจัดทีมครับยังคงมีกาเบรียล มากัลเญสนะครับที่ทำไป2ประตูเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับ ตัวอื่นที่น่าสนใจครับ วิลเลียนที่เล่นไม่ออกในเกมล่าสุดนะครับ วันนี้ก็พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงโดยมีอเล็กซองลากาเซตนะครับที่ใช้โอกาสเปลืองในเกมล่าสุดเช่นกันนะครับ ก็พร้อมออกสตาร์ทนะครับในขณะที่ทางด้านของปิแอร์เอเมริกโอบาเมยองวันนี้ก็จะเป็นตัวความหวังที่แบกทีมไว้เหมือนเดิมนะครับโดยมีบูกาโยซาก้าครับที่เล่นได้สม่ำเสมอที่สุดในเกมเลยนะครับในเกมที่แล้ววันนี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่กรานิต ชาก้าแน่นอนแล้วครับว่าต้องรับใช้โทษแบนไปนะครับจากการโดนใบแดงลงเล่นไม่ได้ในวันนี้ ไปดูทางฝั่งของคู่แข่งเซาท์แฮมป์ตันของราฟฮัสเซนฮุตเทิลกันหน่อยนะครับ ผลงานตอนนี้บินสูงครับนักบุญแดนใต้ 12 เกมนะฮะปรากฏว่าเก็บไป 23 คะแนนจากการชนะ 7 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม เกมรุกดุดันนะครับซัดไปแล้ว 24 ประตูนะฮะ มีแค่ 2 ทีมนะครับที่ผลงานดีกว่า เซาท์แฮมป์ตันนะครับในเรื่องของเกมรุกนั่นก็คือเชลซีที่ยิงได้มากกว่า 1 ลูกและลิเวอร์พูลนะครับที่ยิงได้มากกว่าพวกเขาแค่ 3 ประตูเท่านั้น วันนี้ครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นในทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันผลงานเกมล่าสุดคือการถล่มใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วย 3-0 นะครับ สู้กันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงก่อนหน้านั้นก็มีเกมที่บุกไปทุบไบรตันด้วย 2-1 เท่ากับว่านับย้อนกลับไปนะครับในช่วง 7 เกมหลังสุดเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันแพ้เกมเดียวนะคือการพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาบ้านตัวเองครับ 2-3 การจัดทีมครับตัวผู้เล่นตัวหลักอยู่กันครบเลยแดนนี่อิงฟิตแล้วครับจับคู่เชอาดัมลงตัวเลยนะครับ จะเป็นคู่หูล่าตาข่ายหลังจากยิงร่วมกันไปแล้ว10ลูกในฤดูกาลนี้สจวตอาร์มสตรองยังคงเดินเกมริมเส้นนะครับเช่นเดียวกับ จอมปั่นฟรีคิกอย่างเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับ ยานิกเวสกาดยังเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับเหมือนเดิมโดยมีอเล็กซ์แมคคาร์ธีเฝ้าเสา ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นอาร์เซนอลเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับถือว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างจะประหลาดเลยทีเดียวนะครับที่อาร์เซนอลถูกยกให้เหนือกว่าอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับ เอาเข้าจริงแล้วบอลคู่นี้สู้กันไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของวิธีการเล่นฟุตบอลเซาแธมป์ตันดูมั่นใจมากครับมีเกม pressing ที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกอังกฤษในตอนนี้อยู่นะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยแพ้กระทั่งทีมหนีตกชั้นนะครับ ที่สำคัญคือรูปเกมเนี่ยไม่เอาอ่าวเลยนะครับดูแล้วเกมนี้ครับ ว่ากันใหม่ฮะ โจทย์ใหม่ว่ากันใหม่แต่ดูจากทิศทางของบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเนี่ยยกให้อาร์เซนอลมีภาษีที่ดีกว่าสมควรนะครับจุดนี้ครับน่าพิจารณาครับดูแล้วเกมคู่นี้มีโอกาสพลิกล็อกได้เหมือนกันนะครับอาร์เซนอลที่หลังชนฝานะครับมีโอกาสที่จะเค้นศักยภาพออกมาในเกมนี้ถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเป็นบอลที่กำลังได้ใจแต่เชื่อว่าเกมรับก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันเชื่อว่าอาร์เซนอลมาเน้นเกมเนียนๆตาหน่อยนะครับรับแล้วโต้ดีๆมีโอกาสแบ่งแต้มได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะไม่แพ้นะครับจากเรทที่เปิดออกมามีโอกาสลุ้นถึงชนะได้เลยฟันธงอาร์เซนอลพลิกชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 ไปตอนที่เกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบเอฟเวอร์ตันเริ่มเตะเวลาตี 1ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ปีนี้ผลงานแรงไม่เบาเลยนะครับชนะไป8แพ้4เกมไม่เสมอใครนะครับมี24คะแนนก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยพวกเขาอยู่ตามหลังจ่าฝูงทั้งทอตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ1และลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ เลสเตอร์ครับของแบรนแดน โรเจอร์วันนี้ก็เตรียมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับหลังจากทำได้ดีในช่วง3เกมที่ผ่านมา ชนะทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่บุกไปทุบเชฟยู 2-1 เปิดบ้านชนะ AEK เอเธน 2-0 และเกมล่าสุดถล่มไบรตันสบาย 3-0 วันนี้คาดว่าเจมี่วาร์ดี้จะเป็นหัวหอกตัวเป้าเหมือนเดิมครับฤดูกาลนี้กดไปแล้ว10ประตู4แอสซิสต์ ขณะที่ตัวอื่นครับยูริติลมันนะครับที่กดไป3ประตูนี้ก็พร้อมลงสนามเล่นร่วมกับเจมส์มาร์ดิสันนะครับที่ทำไปแล้ว1แอสซิสต์กับ3ประตู ในขณะที่ฮาวิบานครับก็พร้อมเป็นทางเลือกนะครับ เช่นเดียวกับคริสเตียนฟุกครับจะเล่นในระบบเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับ แน่นอนครับว่าทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลก็ยังคงเฝ้าเสาเหมือนเดิม คู่แข่งท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับ ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้อย่างน่าสนใจครับก่อนจะค่อยๆแผ่วลงมานะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันอยู่อันดับ7ของตารางจากการมี20คะแนน หลังลงเตะไปแล้ว12เกมนะครับ อย่างไรก็ตามครับในช่วง4เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่แพ้ลีดคาบ้าน0-1นะครับ ส่วนผลงานเกมล่าสุดทุบเชลซีนะครับ1-0ความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับวันนี้ นักเตะสำคัญอย่างริชาร์ลิสันฟิตเต็มถังครับรวมถึงโดมินิกคาเวิร์ตเลวินที่กดไปแล้ว11ประตูนะก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆค่อนข้างครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นอัลลัน เยริมิน่าเมสันโฮเกตเซมุสโคแมนลูกาดีนะครับวันนี้พร้อมเป็นทางเลือกทั้งหมด ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับทางฝั่งเลสเตอร์ถูกมองว่าเหนือกว่าเอเวอร์ตันอยู่ที่ 0.25 นะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วบอลคู่นี้นะครับออกได้หมดเลยนะครับเพราะเอเวอร์ตันของอันเช่เจอทีมใหญ่ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วนะครับ ยิ่งไปรับแล้วโต้ยิ่งถนัดนะครับในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นบอลที่ค่อนข้างจะดูหวือหวาและวูบวาบนะครับเกมรุกเข้าขารู้ใจครับเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันยับแน่นอนเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วเอเวอร์ตันเก่าพอที่จะเก็บ1คะแนนออกจาก King Power Stadium ได้นะครับ ฟันธงเลสเตอร์ซิตี้เสมอเอเวอร์ตัน2-2 ที่สนามแอนฟิลด์ครับเวลาตี 3ตรงเป็นศึกชิงจ่าฝูงฮะ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบทอตแนมฮอตสเปอร์ ทั้ง2ทีมครับหลังเตะไป12เกมปรากฏว่ามี25คะแนนเท่ากันนะครับแต่สเปอร์เป็นจ่าฝูงเนื่องจากมีประตูได้เสียที่ดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่5ประตู วันนี้ครับคาดว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ที่ผลงานในช่วงหลังถือว่ามีสะดุดให้เห็นพอสมควรเลยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยปรากฏว่าเสมอไปถึง3เกมชนะ2เกมเท่านั้นนะครับ และ2เกมหลังสุดเป็นการเสมอกับมิดทิลแลนด์ในเกมเยือนครับ1-1ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนเกมล่าสุดบุกไปเสมอฟูแล่ม1-1แบบน่าผิดหวังเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนะครับในช่วง2เกมหลังสุด อย่างไรก็ตามครับ เกมนี้คาดว่ายังคงมีอลิซงเบเกอร์นะครับเป็นผู้รักษาตัวจริงเหมือนเดิมในขณะที่ตำแหน่งแบ็คเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนพร้อมครับเช่นเดียวกับแอนดี้โรเบอร์สัน โจมาติฟฟาบินโยจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็คเหมือนเดิมตรงกลางมีเฮนโดเป็นหัวใจสำคัญนะครับ เคอร์ติสโจนครับคาดว่าจะได้รับโอกาสเช่นเดียวกัน แนวรุกครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซาร่ารวมถึงมาเน่และทางด้านโรเบโตฟิมิโนวันนี้ก็พร้อมที่จะล่าตาข่ายเหมือนเดิม ไปดูทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับของโชเซ่มูรินโญ่ บินสูงครับ ตอนนี้เท่ไม่เบาเลยนะครับขึ้นไปอยู่จ่าฝูง ทำได้ดีนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะน่าผิดหวังก็ตามนะครับ พวกเขาไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับนำแทบจะทั้งเกมแล้วไปโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมทำให้เก็บได้แค่1คะแนนเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับ7เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับ การจัดทีมนะครับคาดว่าหัวใจสำคัญยังคงเป็น2ตัวรุกนะครับนั่นก็คือซนฮึงมินและแฮร์รี่เคน ช่วงนี้ทั้ง2คนนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายให้กันโดยตลอดนะครับและกำลังเข้าฝักสุดๆโดยมีองค์ประกอบอื่นๆเป็นตัวร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านปีแอร์มิลฮอยเบิร์กนะครับ ไปจนถึงบรรดาตัวสำรองทั้งหลายนะครับที่พร้อมที่จะลงมาสอดแทรก แนวรับยังคงมีทางด้านเอริกไดเออร์นะครับเป็นหัวใจสำคัญ ส่วนฮูโกโยริส โกดิกีแชมป์โลกวันนี้ก็พร้อมเฝ้าเสานะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นลิเวอร์พูลถูกมองว่าเหนือกว่าต้องชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับ บอลของลิเวอร์พูลกับสเปอร์เป็นบอลแพ้ทางนะครับเจอกันทีไรลิเวอร์พูลไล่ตบตลอดครับชนะมา5เกมติดแล้วนะครับเจอกันที่ไหนก็ตาม เกมนี้ครับลิเวอร์พูลที่มีปัญหาในเรื่องของแนวรับจากเกมล่าสุดเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปครับจะใช้เวลาไม่นานในการขันให้แน่นขึ้น ส่วนสเปอร์เป็นบอลหน้าเดียวครับรับแล้วโต้ดูแล้วเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปรู้ทันโชเซ่มูรินโญ่อย่างแน่นอนครับและเชื่อว่า ลิเวอร์พูลจะกลับมา เล่นเกมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สะดุดเสมอในเกมล่าสุดนี่เดิมพันคือจ่าฝูงเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลไม่ยอมแน่ๆประกอบกับการที่มีแฟนบอลเข้ามาในสนามแอนฟิลด์ได้แล้วนะครับจะทำให้เป็นปัจจัยเสริมทำให้สเปอร์น่าจะออกอาการไม่มากก็น้อยครับเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจะมีอย่างน้อย1ประตู ฟันธงลิเวอร์พูลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์3-1